ทางด้านโรงเรียนหนองขุน ศรีวิทยาไปได้ครับ1-0ครับคู่แรก ดักได้ แล้วยกอีกทีหนึ่งหลุดมาแบบนี้ได้ยิงติดเซฟแล้วตัวซ้ำโอ้โหไม่ได้แล้วยิงอีกทีหนึ่งเคลียร์ขึ้นมาครับโอ้โห ทางปราสาทเพชรวิทยางานชุกแล้วเหมือนกันครับ ตัดได้แล้วข้างหน้ามีขยับอยู่ให้มาวิ่งกวดมาสุริแมนทันไหม ไม่ทันครับแล้ว ไหลมาตรงนี้มีฟ้าไว้ก่อนครับ แล้วจะยิงลอดใต้กำแพงเมื่อเช้ารอบนี้ไม่หลงแล้วยิงไกลสวนมาอีกทีนึง ยังหลุดกรอบไป เยอะเลยครับลูกนี้ เล่นสั้นครับ กิตประกรณ์ เล่นกับทางพรหมิน ออกข้างมาแล้วเบิ้ลยาวๆทิ้งมาข้างหน้าก็รับได้ครับ ไหลต่อ ให้แล้วดักได้ครับ ลุยแล้วเงยหน้ามองจับหนึ่งทีแล้วสกิดต่อ ที่ไคยุไป ทำเสียครับ โหแล้วต้องกระตุ้นเพื่ออะไรครับพรหมินอโรคาครับ กัปตันทีมของทางด้านโรงเรียนนิพาสิริ เปิดยาวๆเข้ามาแล้ว รับจังหวะแรกเนี่ย กระชอกนะครับแต่ว่าบอลยัง ลองยิงดูแล้วบอลติดหลังแล้วเก็บอีกทีหนึ่ง ไหลต่อมาแล้วก็ต้องยิงแหละครับโอ้โหเข้าข้างตะข่าย ครับ จังหวะแรกเนี่ยเหมือนเคลียร์ไม่ดีครับ เข้าทางแล้วไหลต่อให้วิ่งมาซัดลูกนี้เนี่ย โดนปลายนิ้วของทางพานุวิทย์สุปโคน เล่นลูกสูตรเสาแรกไม่หลงแล้ว ผู้สินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับ ครับอาจารย์ส่งมนทาครับให้สัญญาณ เริ่มครึ่งหลังครับ เอาแล้วดักได้ตกนี้โอ้โหสลิมแมน 1-0 ครับโอ้โหฟอร์มเนี่ยร้อนแรงตลอดทั้งวันจริงๆครับทาง สลิมแมนครับ โอ้แล้วโอ้โหเป็น ฉกฉวยความผิดพลาดของผู้รักษาประตูแล้วครับสลิมแมน จับแล้วยิงยัดเลยครับโอ้โหสลิมแมนเจฟบีครับ ยิงยัดง่ายๆแบบนี้ก็ 1-0 ครับแล้วหันมากระตุ้นเพื่อเลยครับ โอ้เข้ารอบมาเมื่อใช่นี่ไม่ใช่นะครับไหลมาแล้วจับล็อกเข้าซ้ายเหลี่ยมไม่มีโอ้โห ไม่ยิงจังหวะแรกแล้วจะย้อนกับสลิมแมน สลิมแมนพาขึ้นมาแตะแล้วโอ้โห เล่นบอลสไตล์นี้นึกว่าเดนิสเบิร์กแคมป์ครับ อาจารย์ส่งให้สัญญาณทีร้านนนโอ้โหติดกระแพง แล้วจะจิ้มตาครับสลิมแมนลองปั่นโค้งๆโอ้โหยังแย่ขาสกัดได้ครับ ทางธนวัฒน์แก้วกล้า โอ้หันไปตบมือกับ กิตปกรณ์เลยครับทางธนวัฒน์ ก็ต้องให้กำลังใจทางกิตติกรเลยครับเป็นคนที่ทำเสียประตูแรกครับแล้วสลิมแมนในกรอบยิงไม่ได้แล้วจะหัวลูกนี้บอลมันตกพื้นแล้วไม่เป็นใจเท่าไหร่ครับไหลมา แต่ดูตรงนี้ก่อนหักมาให้แล้วจับแล้วยิงโอ้ติดเซฟ โอ้เสาแรกครับ โอ้ดิย้อนดูครับโอ้โอกาสเมื่อสักครู่ครับของทาง นิพาสลีครับ พาบอลขึ้นมาครับของพรหมิน แล้วได้จบตรงนี้ที่เสาแรกครับ ของกิตตนนท์แต่บอลเนี่ยไปตรงตัวทางกรตะวันเลยครับทิ้งไปได้แล้วนี่ครับสลิมแมนโอ้โหแกหลบ แกไปได้เรื่อยๆครับสลิมแมนครับ เปิดยัดเลยโอ้โหไม่เปิดอะไรครับยิงครับ อุรกรตะวันยังปัดได้ โอ้โหแล้วยิงเนี่ยเข้ากรอบด้วยครับ โอ้ทางหมายเลข9ครับธนวัฒน์แก้วกล้าโอ้โหชกทิ้งทีมือเดียวเลยครับกรตะวัน แต่ให้เล่นต่อครับโซลิแมนดีต่อมาแล้วจอแบบนี้ก็โอ้โหไปแต่งหน้าอะไรครับ โอ้พลาดโอกาสที่จะหนีเป็น2แล้วยิงอีกทีนึงยังไม่ได้ครับพานุวิทย์ ครับหลบมา เลาะมาเรื่อยๆโอ้แล้วสลิมแมนยิงติดเซฟโอ้โหกิตประกรณ์บอกไม่ให้แล้วสลิมแมน วางข้าม ทิ้งมาต้องใช้ความเร็วตามนี่ครับ สลิมแมนครับโยกหลบแล้วยิงติดเซฟทางกิตประกรณ์ แล้วยัดเลยก็เข้าซองครับกรตะวัน พัชรานี่ FC ทางปราสาทเพชรวิทยานะครับแบบนี้ ฝากต่อ อยากได้ครับสลิมแมน วนแล้ววนหนีมาสลิมแมนโอ้โห โอ้น่าสน พานุวิทย์ ให้มาแล้ว ผู้สินเป่าจบเลยครับ